วันนี้ อยากที่จะนำเอา พระเจ้าของพระเจ้ามาแบ่งปันให้กับเรานะครับอยู่ในปฐมกาลบทที่สามสิบเจ็ดข้อสามข้อสี่นะครับให้เรามาอ่านด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สาม เอาละอันนี้คือเรื่องราวของโยเซฟที่อยากจะนำมาแบ่งปันให้กับเราในค่ำคืนนี้ ถ้าเราดูตรงนี้นะครับนั่นแสดงว่ามีอะไรปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวนี้นะครับเราจะมาดูด้วยกันนะครับ ตามข้อพระคัมภีร์เมื่อกี้บอกว่าโยเซฟเนี่ยเกิดมาเมื่อ พ่อของโยเซฟชื่ออะไรนะครับ อะไรนะ ยาโคบนะครับนะคุณพ่อของโยเซฟชื่อว่ายาโคบ แล้วยาโคบมีโยเซฟเมื่ออายุมากแล้วนะครับ โยเซฟ เป็นน้องโยเซฟเป็นน้อง คนที่ สิบสองใช่ไหม อ่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะครับนะ เรื่องราวชายหนุ่มของโยเซฟนะครับนะเรามาดูว่ามีอะไรมากมายที่เรา ต้องมาศึกษาด้วยกันนะครับโยเซฟเป็นเด็กที่ ขี้ฝันนะไม่ใช่ช่างฝันแต่เป็นเด็กขี้ฝัน นะครับนะคำว่าขี้ฝันก็คือเวลานอนกลางคืนเนี่ยมักจะฝัน นะครับเชื่อว่าเราหลายคนอยู่ตรงนี้ก็ฝันเหมือนกัน คืนแรกที่อาจารย์มาถึงอาจารย์ไปนอนอาจารย์ก็ฝันเหมือนกัน บางทีบางคนก็ฝันร้ายบางคนก็ฝันดีบางคนก็ฝันเจออะไรหลายๆอย่างโยเซฟก็เป็นคนที่ช่างฝันอย่างนี้แหละนะครับพอนอนกลางคืนแล้วก็ฝัน นะฝันเห็นอันนั้นฝันเห็นว่ามีวัวมีอันนี้อันนี้คือเรื่องราวของโยเซฟแต่สรุปก็คือว่าโยเซฟเป็นคนที่ช่างฝันพอฝันเสร็จแล้วก็ ไปเล่าให้กับพี่น้องฟัง นะครับว่าตัวเองฝันเห็นอะไรบ้าง นะครับ เพื่อให้มันสั้นเข้าก็คือว่า เมื่อโยเซฟเป็นคนที่ช่างฝันแล้วก็เล่าเล่าพี่น้องก็เริ่มที่จะไม่ชอบแล้วล่ะ หลังจากนั้น คุณพ่อก็รักโยเซฟมาก ในขณะที่พวกพี่ชายทั้งหมดเนี่ยก็ไปเลี้ยงสัตว์อยู่ที่ที่มันไกลออกไป นะครับ แล้วคุณพ่อก็ใช้โยเซฟ นะไปส่งไปส่งอาหารให้กับพวกพี่ชายกิน วันหนึ่งนะครับในขณะที่พ่อก็ ใช้โยเซฟไปให้ไปส่งอาหารนะครับพร้อมกับเสื้อตัวที่คุณพ่อได้ทำให้นั่นแหละนะครับ พอไปส่งอาหารให้กับพวกพี่ชายกิน พอไปถึงแล้วผู้พิชัยก็วางแผน ไอ้ไอ้ช่างฝันมาแล้ว วางแผนที่จะจัดการน้องตัวเอง นะครับ จัดการยังไง วางแผนที่จะฆ่าน้องน้องของตัวเองแท้ๆนะวางแผนฆ่าน้องตัวเองแต่มีคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ย อันนี้มันเป็นน้องเรานะจะฆ่ามันไม่ได้ ไม่ต้องฆ่ามัน สุดท้ายแล้วเขาก็เลย ทำร้ายร่างกายโยเซฟ แล้วเอาโยเซฟเนี่ยไปโยนลงในบ่อน้ำ นะครับโยนเข้าไปในบ่อน้ำแล้วก็ เอาเสื้อของโยเซฟนี่แหละ ไปฆ่าแกะแล้วเอาเลือดของแกะนี่แหละมาพรมพรมพรมที่เสื้อ คือวางแผนว่าจะเอาเสื้อของโยเซฟเนี่ยกลับเอาไปให้คุณพ่อแล้วไปบอกคุณพ่อว่าไอโยเซฟเนี่ยลูกลูกรักของพ่อเนี่ยเสือกินหมดแล้วเหลือแต่เสื้อ ในขณะที่วางแผนแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับในระหว่างนั้นปรากฏว่ามี มีพวกนักขายของอะนะ นักธุรกิจอย่างนี้ดีกว่าเดินทางผ่านมาพอดี เขาเลยวางแผนใหม่เอ๊ะแทนที่เราจะเอาไอ้น้องเนี่ยมันโยนไว้ตรงนี้เผื่อมันตายเนี่ยเราไม่ได้อะไรเอามันขายกับพวกนี้ไปดีกว่า เราจะได้ตังค์ด้วย สุดท้ายก็เลยเอาโยเซฟเนี่ยแหละมาขายให้กับพวกพ่อค้านี้ เราได้ตังค์มาแบ่งกันนะแล้วพ่อค้าก็เอาโยเซฟเข้าไป นะครับ พวกพ่อค้าเมื่อพาโยเซฟไปถึงที่ ที่อียิปต์แล้ว ก็เอาโยเซฟไปขายต่อ นะครับ โยเซฟโดนขายต่อทอดที่สองละ ขายต่อให้กับ ให้กับใครนะครับ ขายต่อให้กับนายทหารคนหนึ่ง นะนายทหารคนนี้ก็เอาโยเซฟไปไว้ที่บ้านไปเลี้ยงดูไปทำงานอยู่ที่บ้าน โยเซฟเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าและโยเซฟเป็นคนที่ เขาเรียกอะไรเป็นเป็นคนดี ในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่ ในพระคัมภีร์ใช้คำว่า หน้าตาดี แสดงว่าต้องเป็นคนที่หล่อเหลาเอาการพอสมควร นะครับเรื่องนี้เราทราบดีอยู่แล้ว มีอยู่วันหนึ่งในขณะที่ นายทหารไม่อยู่เหลือถ้าในในนายทหารไม่อยู่เหลือแต่เหลือแต่คุณหญิงอยู่นะ คุณนายหญิงก็ เกิด อารมณ์แปรปรวนขึ้นมานะเกิดอารมณ์แปรปรวนขึ้นมาแล้วจะให้โยเซฟนี่แหละมานอนกับตัวเองในขณะที่โยเซฟก็ไม่ยอมนะครับ ก็เลยไปเขาเรียกอะไรจะไปปล้ำโยเซฟนั่นแหละ โยเซฟก็ด้วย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 ชายหนุ่มที่ ที่ไม่เคยไปอยู่กับผู้หญิงนะครับกลัวมากโยเซฟก็วิ่งตั้งหน้าตั้งตาไปถ้าเป็นพวกเราแถวนี้เสร็จแล้วใช่ไหม นะแต่โยเซฟไม่ได้ทำอย่างนั้นโยเซฟหนี แล้วสุดท้าย นายหญิงก็จับได้เสื้อมา จะทำไงดีก็เอาเสื้อไปฟ้องฟ้องผัวตัวเองสามีตัวเองบอกว่าเนี่ยโยเซฟจะมาทำไม่ดีไม่ได้ให้ฉัน สุดท้ายแล้ว โยเซฟก็ถูกจับเราไปขังอีก นะครับเพื่อให้เรื่องมันสั้นเข้านะครับเพื่อให้เรื่องมันสั้นเข้า นะอันนี้คือภาพที่เมื่อกี้ นะครับ เพื่อให้เรื่องมันสั้นเข้าก็คือว่า สุดท้ายแล้ว โยเซฟก็ไปอยู่ในคุก และพอไปอยู่ในคุกก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีก โยเซฟก็มีการ ทำนาย นะครับให้กับผู้คุม และท้ายสุดเพื่อเรื่องมันสั้นเข้าอีกก็คือสุดท้ายแล้วกษัตริย์ก็ฝัน นะครับ แล้วโยเซฟก็ได้เป็นผู้หนึ่งที่มาแก้ฝันให้กับ กษัตริย์ แล้วโยเซฟก็ได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นผู้ บริหารราชการแผ่นดิน ถ้าจะพูดก็คือเป็นเป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ในเวลานั้น นะครับ อันนี้คือคือเรื่องราวที่เรารู้อยู่แล้วเพียงแค่มาเล่าให้เราฟังแต่สาระสำคัญมาอยู่ตรงที่ว่า โยเซฟ เขาเป็นยังไง นะครับ มาอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับโยเซฟ มีความหมายว่าพระองค์ทรงเพิ่มเติมนะครับและพอโยเซฟไปอยู่ที่อียิปต์นะครับพอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินนะครับ ฟาโรห์ได้ตั้งชื่อกับโยเซฟว่า อะไรนะครับ อันนี้ชื่อที่โยเซฟได้รับชื่อว่า แปลว่า เดี๋ยวตอนท้ายจะมีคำถามนะครับ สิ่งที่อยากจะให้เราคิดก็ถ้าเราต้องเผชิญปัญหาต่างๆเหมือนกับโยเซฟเนี่ยเราจะทำอย่างไร ถ้าชีวิตของเราต้องถูกกลั่นแกล้งถ้าชีวิตของเราถูกพี่น้องเอ่อ ไม่ชอบ ถ้าเราต้องถูกทำร้ายร่างกายถ้าเราต้องไปเป็นทาสเป็นคนรับใช้ถ้าเราต้องไปติดคุกติดตาราง เราจะทำอย่างไร นี่คือสิ่งที่อยากจะถามเรา วันนี้เราทุกคนอยู่ตรงนี้ เราเป็นอย่างไร เราสบายดีใช่ไหม เพื่อนๆรักเราใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เราโชคดี โยเซฟไม่ได้เป็นคนโชคดีขนาดนั้นนะครับ เรามาดูอีกนิดหนึ่ง อันนี้คือชีวิตของโยเซฟที่เมื่อกี้ได้บอกไปแล้ว นะครับ อันนี้คือชีวิตของโยเซฟ ถูกกลั่นแกล้ง เชื่อเหลือเกินว่าเราที่อยู่ตรงนี้บางครั้งเพื่อนก็กลั่นแกล้งเรากันบางทีเราก็กลั่นแกล้งเพื่อนเหมือนกัน นะ โยเซฟถูกทางถูกทำร้าย นะครับปานตายแล้วนะครับ แล้วก็ถูกขายไปเป็นทาส ไม่พอถูกใส่ร้าย นะครับแล้วก็ถูกจับ ขังคุก นี่คือชีวิตของโยเซฟ นะครับตามที่ได้พูดไปเมื่อกี้ สิ่งที่อยากจะให้เราคิดก็ว่าเราเคยมีประสบการณ์เหมือนกับเหมือนเหมือนแบบนี้บ้างไหม มีใครที่มีประสบการณ์เหมือนกับโยเซฟไหมถูกพี่น้อง รังเกียจไม่ชอบถูกคนอื่นไม่ชอบเรา แล้วเรามีความรู้สึกอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่อยากจะถามเรา สาระสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าโยเซฟ มีความรู้สึกอย่างไร โยเซฟก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากเรา ในขณะที่โยเซฟถูกพี่ๆกลั่นแกล้งถูกทำร้ายถูกขายไปเป็นทาสโยเซฟก็มีความรู้สึกว่าทำไมทำไมตัวเองต้องมารับเคราะห์กรรมอะไรขนาดนี้ แต่สิ่งเดียวที่โยเซฟทำได้คือว่าโยเซฟเชื่อคำพูดของพ่อเสมอก็คือว่า อธิษฐานกับพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้า ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้า นี่คือสิ่งเดียวที่โยเซฟยังทำอยู่แม้ว่าโยเซฟจะถูก กลั่นแกล้งถูกทำร้ายถูกอะไรก็แล้วแต่ นะครับแล้ว จากตรงนี้เอง ที่ทำให้โยเซฟเนี่ยสามารถที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆได้ แล้วก็ก้าวไปสู่ ความสำเร็จ เยาวชนที่รัก สิ่งที่อยากจะ เน้นให้กับพวกเราในค่ำคืนนี้ก็คือว่า ในการที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้นั้น ชีวิตของเรามันไม่ได้ราบรื่นเสมอไป ชีวิตของเรามีขึ้นมีลงชีวิตของเรามีปัญหามากมาย แต่ละคนมีปัญหา แต่ละเรื่องแต่ละอย่าง จะใหญ่จะน้อยจะเล็กอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนล้วนแล้วแต่มีปัญหา แต่สิ่งที่เราจะต้องยึดมั่นก็คือว่า เราจะต้องยึดมั่นใน พระเป็นเจ้า ขอใช้คำว่าในพระเป็นเจ้าหรือว่าในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา เพราะว่าพระเยซูคริสต์ หรือพระเจ้าของเราคือผู้เดียวที่จะนำพาเรา เป็นผู้เดียวที่จะหนุนใจเรา และเป็นผู้ที่จะให้เรานั้นได้มีพละกำลังในการที่จะต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้ อยากจะให้นักเรียนทุกคนนะครับได้เอาแบบอย่างของโยเซฟมาใช้ในชีวิตของเรา และผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าเราเอาแบบอย่างของโยเซฟมาใช้ ในการอธิษฐานในการเข้าหาพระเจ้าในการเดินกับพระเจ้า แม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากขนาดไหนแม้ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์ที่คนอื่นเขาไม่ต้องการที่จะให้ เรามีชีวิตเราก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้ แล้วเมื่อเราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไป ความสำเร็จ ก็อยู่ข้างหน้ารอเรา นะครับ บทเรียนที่เราได้จากชีวิตของโยเซฟนะครับ บางครั้ง นะบางครั้งเราก็ไม่ต้องเป็นคนที่โอ้อวดนะเพราะว่าโยเซฟเนี่ยชอบมาเล่าให้พี่พี่พี่ฟังนะครับสุดท้ายโยเซฟก็เลยก็เลย ถูก พวกพี่ๆกลั่นแกล้ง นะครับ แต่ว่าโยเซฟ มีความใกล้ชิดกับพ่อ นะครับ แล้วก็รายงานความประพฤติของ พี่ๆให้กับคุณพ่อ จากสองจากสองประเด็นนี้นะครับอยากจะบอกให้กับเราว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับเราอย่าเป็นคนที่ อวดเก่งอวดดี ให้กับผู้อื่น แต่ว่าให้เราได้เป็นคนที่นอบน้อมถ่อมตน อย่าให้เราเป็นคนที่ชอบรายงานเรื่องราวที่ไม่ดีให้กับคนอื่นหรือภาษาชาวบ้านเราใช้คำว่าอย่าเป็นคนขี้ฟ้อง นะมีอะไรก็ฟ้องพ่อบ้านมีอะไรก็ฟ้องแม่บ้านมีอะไรก็ฟ้องครูว่าในนั้นในนี่ไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีอย่างนั้น นะครับให้เราเป็นคนที่ไม่ต้องเป็นคนขี้ฟ้อง นะครับแต่ให้เราอธิษฐานเผื่อเขา นะครับ สิ่งที่สามารถทำให้เขาอยู่ต่อไปจนประสบความสำเร็จนั่นก็คือการมีทัศนะในทางบวกเห็นไหมครับ ในการที่เราใช้ชีวิตอยู่รวมกันเยอะๆอย่างนี้นะครับจะบอกให้ก็คือว่า ปัญหามีมากมาย ฉะนั้นเราต้องคิดคิดในแง่ที่ดีนะหรือว่าเราคิดในแง่ที่บวก การที่เราจะคิดแง่ดีได้หรือว่าการที่เราจะคิดแง่บวกได้นั้นนั่นเราจะต้องมีสิ่งที่ดี การที่อยู่ร่วมกันเนี่ยเราจะต้องมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจและต้องมีสิ่งที่ดีที่สุด จึงสามารถจะทำให้เราเนี่ยสามารถเอาเอาชนะความกดดันเหล่านี้ได้ คำว่าความกดดันคือเราต้องมองในโลกโลกในแง่แง่ดีเสมอ นะครับคำว่ามองในแง่ดีเสมอก็คือว่าถ้าถ้าเราอยู่รวมกันในห้อง สี่คน เกิดถ้าสมมติว่า เราเอาเราจัดของไว้เรียบร้อยหรือเราจัดเตียงไว้เรียบร้อยเราไปข้างนอกเรากลับมาเอ๊ะทำไมทำไมเตียงฉันถึงถึงยับยุยี่อย่างนี้ เริ่มละนี่เธอใช่ไหมเธอใช่ไหม หรือ เราจัดของไว้ดีๆเพื่อนของเราบางคนก็ไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เพื่อนบางทีเพื่อนก็มาถึงเห็นเขาก็หยิบกินบ้างเอาไปใช้บ้างอย่างนี้นะ เราจะต้องคิดเสมอว่าที่เพื่อนเอาไปกินที่เพื่อนเอาไปใช้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่มีจริงๆก็ได้ นะเราต้องใจดีเยี่ยมแบ่งปันให้เขากินพระคัมภีร์บอกว่ายังไงพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเขาอยากจะกินก็ให้เขากินให้อิ่ม ถ้าเขาอยากจะได้เสื้อก็ให้เขาไป ถ้าเขาอยากจะได้ยืมรองเท้าก็ให้เขาไปอันนี้คือพระคัมภีร์พูด นะ และอาจารย์ก็เอามาพูดและถ้าเราทำตามอย่างนี้ได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเราต้องมองโลกในแง่ดีเสมอ นะครับเอาละ เราไม่ต้องมีคำถามว่าทำไม ทำไมพระเจ้าทำไมเพื่อนทำไมต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะครับโยเซฟไม่มีคำถามอย่างนี้ นะครับ แต่เขาบอกตัวเองว่า ฉันควรจะต้องทำอย่างไรดีนี่คือสิ่งที่โยเซฟได้ถามตัวเอง นะครับในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างนี้นะครับ เราควรจะต้องถามว่าเราจะทำอย่างไรดีคำว่าทำอย่างไรดีหมายความว่าเราจะต้องหาหนทางออกที่ดี ไม่ใช่หาทางออกในทางที่มันไม่ดี นะครับย้ำตรงนี้ก็คือว่าการที่เราจะหาทางออกที่ดีได้นั้นเราจะต้องมองโลกในแง่ดีมองเพื่อนในทางที่ดีแล้วก็อธิษฐานเผื่อเพื่อนโดยการที่เราเอาพระเจ้ามาเป็นหนึ่งแล้วเราจะมองเพื่อนในแง่ดีได้ นะครับเพราะรู้ว่าพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยสิ่งเลวร้ายกลายเป็นสิ่งดีได้ นี่คือสิ่งที่โยเซฟ ทำ แล้ววันนี้ ถ้าหากว่า นักเรียนทุกท่าน อยากจะให้สิ่งที่มันเลวร้ายในชีวิตของของตัวเองน่ะ ผ่านพ้นไปด้วยดี ให้นักเรียนจำไว้เสมอว่า พระเจ้าเท่านั้น ที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยน่ะมันผ่านพ้นไปด้วยดี นะครับไม่มีอะไรจะมาช่วยเราได้ถ้าไม่ใช่พระเจ้า นะ พระองค์จะไม่ทำให้ล้มเหลวนะครับ แล้วชีวิตของโยเซฟ ถ้าเรามองดูแล้วเหมือนกับว่าทุกอย่างมันจบสิ้นแล้วถ้าเรามองดูในความเป็นจริงนะในการที่เรามีชีวิตอยู่ในวันนี้ถ้าใครคนใดคนหนึ่งถ้าหากว่าถูกทำร้ายถ้า ติดคุกแล้วการที่จะกลับมาเป็นใหญ่ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ น้อยมากมีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก แต่ว่าโยเซฟเป็นผู้ที่ พระเจ้าทรงอยู่ด้วย แล้วพระเจ้าก็นำพาเขาทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จสูงสุดในการที่มาเป็นผู้บริหารประเทศสูงสุด วันนี้จำได้ไหมครับว่าวันแรกที่อาจารย์พูดอาจารย์บอกว่าเรา อาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะมาเป็นรัฐมนตรีหรือเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะมาเป็นผู้ว่าราชการหรือ เราอาจจะเป็นผู้หนึ่งที่จะมาเป็น ผู้ อำนวยการหรือครูใหญ่ของโรงเรียนที่นี่ต่อไปในอนาคตก็เป็นได้ใครจะไปรู้ และสิ่งนี้จะเป็นไปได้ถ้าเรา วางใจและเราเดินตามที่พระเจ้าทรงนำพาเรา นะครับ และทั้งหมดทั้งปวงก็คือว่าพระเจ้าจะอวยพร ให้กับเราในความซื่อสัตย์ที่เรามีกับพระเจ้า โยเซฟเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์กับพระเจ้าโยเซฟไม่เคยละทิ้งพระเจ้าในขณะที่เขาต้อง พบกับความทุกข์ทรมาน ที่ไม่มีใครสามารถจะเข้าใจเขาได้แต่เขาไม่เคยที่จะละทิ้งพระเจ้าเขาซื่อสัตย์กับพระองค์ ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตของเรา นะครับไม่เพียงแค่ว่าเราซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าเท่านั้นเราจะต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อเพื่อน ซื่อสัตย์ต่อคุณครูซื่อสัตย์ต่อโรงเรียนซื่อสัตย์ต่อครอบครัวของเรา ฉะนั้นถ้าเรามีความซื่อสัตย์แล้ว เราก็สามารถที่จะให้พระพรพระเจ้าที่ผ่านมายังชีวิตของเราเนี่ยไหลไปสู่คนอื่นได้ ทำไมผมพูดอย่างนี้เพราะว่าโยเซฟ หลังจากที่ได้ผ่าน ความทุกข์ยากมาแล้วด้วยความซื่อสัตย์ที่โยเซฟมีเนี่ยสุดท้ายโยเซฟก็สามารถที่จะ นำพระพรของพระเจ้า ผ่านกลับไปถึงพี่น้องผ่านกลับไปถึง คนอิสราเอล นี่คือสิ่งที่โยเซฟ ได้ให้ สรุปก็คือ คนที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องยืนหยัดอดทนและไว้ใจในพระเจ้า และเชื่อว่าเราเราทุกคนต้องการจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเรา เราจะประสบความสำเร็จชีวิตได้ถ้าเรายืนหยัดอดทนและวางใจในพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ย้ำให้กับนักเรียนทุกท่าน วันนี้ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการเรียนไม่ว่าจะเป็นการทำงานไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเรายืนหยัดซื่อสัตย์ในพระเจ้า ความสำเร็จจะมาถึงเราอย่างแน่นอน ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าให้เราไป ใช้ในชีวิตของเราดูให้เราเอาคำพูดที่อาจารย์พูดกับเราในค่ำคืนนี้ไป ทดสอบกับพระเจ้าก็ได้ ว่ามันจริงไหม และผมกล้าบอกให้กับเราที่นี่ว่า ชีวิต ทุกๆชีวิตที่อยู่ในพระเจ้า ไม่เคยประสบความล้มเหลวมีแต่ประสบแต่ความสำเร็จเท่านั้น พระเจ้าขอบคุณพระองค์อย่างมากมายวันนี้ชีวิตของโยเซฟเป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง ที่เราสมควรจะต้องนำเอามาใช้ในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดจะให้น้องๆนักเรียนทุกๆคน ได้นำเอาบทเรียนของชีวิตของโยเซฟมาใช้ เพื่อเขาจะได้ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาในการเรียนการทำงานในการวางแผนทุกอย่าง โอ้พระเจ้าข้าในค่ำคืนวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงส่งทูตสวรรค์ของพระองค์พร้อมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ลงมาสู่กับ คณะครูนักเรียนผู้ปกครองทุกๆท่านที่ได้เข้ามารับฟังพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ให้ได้รับแต่ความเบิกบานสันติสุขและได้รับสิ่งที่ดีมาจากพระองค์ จนกว่าเราจะได้กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน โอเคนะครับ